สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ หก มกราคมนะ ก็มาอัปเดตตลาดอีกเช่นเคย ก็ภาพที่โชว์อยู่เป็นภาพปิดเอ่อราคาปิดตลาดของตลาดอเมริกาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนอะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยก็เขียวกันยกแผงนะไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ดาวโจนส์ก็คือบวกมา สามร้อยสามสิบเก้าจุดแปดหก จุดนะปิดไปที่ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ปิดบวกไป เจ็ดสิบสาม จุดนะ แล้วก็ NASDAQ ก็ปิดบวกมา สามร้อยสี่สิบ จุดโดย โดยประมาณนะครับ ซึ่ง NASDAQ ก็คือปิดไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด จุดนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกราฟรายละเอียดอย่างอื่นกันนะครับ ราคาทองคำตอนนี้ก็เล่นอยู่ในกรอบประมาณ สองพันหกร้อยสามสิบห้า จนถึงประมาณ สองพันหกร้อยแปดสิบ โดยประมาณนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ก็เวลาประมาณ แปดโมงเนี่ย ราคาทองคำก็อยู่แถวๆบริเวณ สองพันหกร้อยห้าสิบ นั่นเองนะ เพื่อนๆที่มีทองคำอยู่ก็ต้องทำการบ้านเพิ่มเติมกันนะครับ ก็คือหากยืนเหนือบริเวณ สองพันหกร้อย ห้าสิบแปด ได้ก็มีลุ้นไปต่อ แต่หากยืนบริเวณ สองพันหกร้อยห้าสิบแปด ไม่ได้ก็อาจจะพักฐานลงมานั่นเองนะครับ ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ส่วนราคาน้ำมันตอนนี้ก็คือมีการดีดขึ้นมาเนอะ ตอนนี้กำลังจะไปทดสอบเส้นฟิโบ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ก็คือแถวๆบริเวณ เจ็ดสิบสี่จุดหกสอง นั่นเองเนอะ หากผ่านไปได้ก็มีลุ้นไปต่อ ตอนนี้ทอง เอ่อ ราคาน้ำมันก็คือเป็นขาขึ้นนั่นเองนะ น้ำมันจะย้อนกลับมาเป็นขาลงอีกทีก็ต่อเมื่อหลุดบริเวณ เจ็ดสิบจุดแปดศูนย์ นั่นเองนะ ใครมีหุ้นน้ำมันอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมดูนะครับ อันนี้เป็นกราฟของ WTI นะครับ อ่า ส่วนถัดมาก็คือเป็นเหรียญ BTC ยู เอส ดี ที นะ วันนี้ก็คือปิด เอ่อ เปิดตลาดมาเหนือบริเวณ เก้าหมื่นแปดพันสองร้อย ได้นะ ก็ต้องมาตามดูกันต่อว่า เอ่อ BTC ยู เอส ดี ที จะสามารถยืนเหนือบริเวณ เก้าหมื่นแปดพันสองร้อย ได้ไหม เพราะหากยืนได้ก็มีลุ้นไปทดสอบบริเวณ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย และบริเวณถัดไปก็คือเส้นฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แถวๆบริเวณ หนึ่งแสนห้าพันสองร้อย โดยประมาณนั่นเองนะครับ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมดูนะครับ ตอนนี้ใครที่เพิ่งจะเข้า BTC ยู เอส ดี ที ไปก็ต้องระวังตรงบริเวณ เก้าหมื่นแปดพันสองร้อย นะ หากยืนไม่ได้ก็อาจจะย่อตัวลงมาแถวบริเวณ เก้าหมื่นหกพัน โดยประมาณนั่นเองนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับอ่าถัดมาก็เป็น Ethereum Ethereum ตอนนี้ไปชนแนวต้านตรงบริเวณ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ โดยประมาณนะ หาก Ethereum ผ่านบริเวณ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ ได้ก็มีโอกาสไปทดสอบแถวๆบริเวณ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ โดยประมาณนั่นเองนะครับ หากไม่ผ่านบริเวณ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ ก็อาจย้อนลงมาแถวๆ สามพันห้าร้อยสามสิบห้า จนถึงประมาณ สามพันห้าร้อย โดยประมาณนั่นเองนะ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับอ่าส่วน SET Index บ้านเราเมื่อวานเอ่อเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ปิดไปแถวบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ ก็คือ จุดเจ็ดหก ตอนนี้ก็ต้องมาดูว่าถ้า SET Index สามารถยืนเหนือบริเวณแถวแถว สามพัน เอ่อ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ได้ก็มีลุ้น rebound ไปทดสอบแถวแถว หนึ่งพันสี่ร้อย ได้เช่นกันนะ แต่หากหลุดบริเวณแถวแถว หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ ลงมาเนี่ยก็อาจจะลงมา แถวแถว หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ โดยประมาณนะครับ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับอ่าส่วนพี่เดลตอนนี้ก็คือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มาชนแนวต้านบริเวณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะ โดยมาปิดที่บริเวณ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท ตอนนี้พี่เดลเขาพยายามจะ rebound นะ ตอนนี้ก็ต้องดูว่าถ้าเขายืนเหนือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ได้ก็มีลุ้นไปต่อได้ แต่หาก ไม่สามารถยืนบริเวณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ได้ก็อาจจะย้อนลงมาแถวๆ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า โดยประมาณ และหาก หนึ่งร้อยสามสิบเก้า รับไม่อยู่ก็อาจจะย้อนลงมาแถวๆ หนึ่งร้อยสามสิบ โดยประมาณนั่นเองนะครับ เพื่อนๆที่มีพี่เดลอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ วันนี้ InvestDD ก็ขอเอามาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้ก่อนหากดูแล้วชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กลุ่มข้างๆเป็นกำลังใจให้กันได้เลยนะ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย